สถานะเงียบคุยน้อย เขาถอยหรือเขากลัวอะไร สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชาวธาตุไฟกำลังเจอความสัมพันธ์ในเชิงเงียบ คุยน้อยลงนะคะอ่านไม่ตอบตอบช้าหรืออะไรก็ตามนะคะ เราจะมาส่องกันสักหน่อยว่า เอ๊ะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะเขาถอยเหรอหรือเขากลัวอะไรนะคะ เราจะมาเคลียร์ใจกันตรงนี้เลยนะคะ เอาล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้นะคะ ใช่ของคุณ เราจะมาเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขากันก่อนเลยนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เงียบคุยน้อยคุณกับเขา โอ้โห The Tower นะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเมษ ชาวพิจิก แล้วก็คนเกิดวันอังคารนะคะ คุณกับเขาเคยมีปัญหากันน่ะ อารมณ์ปึ้งปั้ง ปุ้งปั้ง โป๊ะแตกเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ปี๊ดแตกใส่กันไหมนะคะ มันเหมือนกับมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างค่ะ The Tower นะ เกิดปุบปับฉับพลันเลยอะค่ะ แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบจับได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ โป๊ะแตก ปี๊ดแตก วีนแตกนะคะ เกิดเหตุปุบปับอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ โอ้ แต่ว่าในบางเคสเนี่ยยังมีความรับผิดชอบร่วมกันอยู่เลยนะ ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน หรือว่ามีความรับผิดชอบด้านใดก็ตามนะคะ หรือยังมีความปรารถนาต้องการในการที่จะแบบรักษากันและกันไว้อะมีพลังงานในเชิงแบบทุ่มเทให้กันด้วยนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานหนักในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีการทุ่มเทให้กันมากๆเลย ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ เอาล่ะนะคะ ลองดูซิว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันใช่นะพลังงานหลักนี้ไปต่อนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่อยากจะลองดูให้ลึกกว่านี้ ลองดูไปก่อนได้เลยว่าจะฟังเพลินๆก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอมขออนุญาตดูก่อนละกันว่า สถานการณ์ที่เงียบคุยน้อยกันเนี่ยนะคะ เขาถอยหรือเขากลัวอะไรไหนดูซิ เขาถอยเหรอ หรือเขากลัวอะไรขอดูสิคะ Queen of Swords นะคะ Seven of Pentacles Six of Wands Seven of Wands Nine of Pentacles นะคะ ใต้สำรับ Lovers นะคะ เอ่อ พลังงานที่ขึ้นมาเพิ่มเติมมีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ เขาถอยหรือเขากลัวอะไร ไม่เชิงถอยหรอกค่ะ ไม่เชิงถอยแต่ว่าเป็นพลังงานในเชิงของคนใช้ตรรกะ ใช้เหตุใช้ผลใช้สมองมากกว่า แล้วดูทรงเนี่ยเขาเอาเวลาไปใส่เรื่องงานก็ได้นะ ความสำเร็จในชีวิต การงาน การเงินนะคะ เอาไปปั้นเงิน ปั๊มเงิน หรือว่าเขาพยายามที่จะสู้เพื่อให้ตัวเองนั้นนะคะ ได้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ เอ่อ ไปลุยนะคะ กับความสำเร็จเพื่อให้มีอิสรภาพทางการเงิน แสดงว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในโมเมนต์แบบอยากมีอะไรที่มันดีกว่าเดิม ดีกว่าตอนนี้ โดยเน้นหนักไปในเรื่องของความสำเร็จและความมั่งคั่งอะไรบางอย่างนะ โดยที่ถามว่ามันเกี่ยวกับคุณไหม เอาว่ามันก็มีส่วนในลักษณะที่สมมตินะคะ คุณกับเขามีประเด็นอะไรบางอย่างที่แบบ ตั้งแง่กันอยู่นะคะ มีการตั้งแง่ใส่กันนะเออแล้วมันก็ดูเชิงกันอยู่อ่ะสมมตินะเอามองว่าตัวเขาเองอ่ะน่าจะ พยายามรักษา ระยะห่างเพื่อให้เขาอ่ะยังคงมีอิสระบางอย่าง นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าตัวคุณเองนั้น เคยจุกจิกกับเขามาก หรือว่าคุณเคย ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันรัดเกินไป เอามองว่าเขาอยากจะ แบบ จะว่าถอยก็ไม่ใช่อะแต่เป็นการอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาสบายตัวใช้คำนี้แล้วกันเนาะเออเขาคล่องตัวเขาสบายตัวนะคะเขาไม่ได้อยากจะเอ่อถูกผูกมัดผูกพันนะคะหรืออะไรมากมายนักถูกจับผิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนะคะเป็นพลังงานของคนที่ต้องการอิสระพอสมควรนะคะ แล้วก็เออเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็น partner เป็นคู่หูเป็นหุ้นส่วนกันมีประเด็นในเรื่องของชื่อเสียงต่างๆที่ต้องระวังอะไรอย่างนี้ไหมนะคะเป็นคนของสังคมเป็นคนที่ ต้องทำงานเพื่อประชาชนเป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าต้องอยู่กับคุณในฐานะที่ รวมร่วมกลุ่มสังคมกันแล้วมันทำให้เหมือนกับต้องเว้นเว้นเว้นช่องว่างอะไรไหมไงนะคะคุยเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยต้องวางตัวให้ให้อ่อม ไม่ไม่ตัวติดกันเกินไปต้องวางตัวให้ดูดีในในในสังคมในกลุ่มที่ร่วมอาศัยกันตรงนั้นก็ได้ไง นะคะเขาก็เลยมีโมเมนต์ในเชิงแบบเอ้ยเงียบคุยน้อยนะแต่คำตอบเนี้ยมันก็ยังไม่ไม่ไม่ดีพอนะเดี๋ยวเราจะต้องมาดูก่อนว่าเอ้ยแล้วแล้วเขาคิดเขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะกับพลังงานตรงนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเออมันก็ไม่ใช่ว่าถอยขนาดนั้นหรอกแล้วก็ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรมากมาย นะคะเป็นพลังงานในเชิงใช้คำว่าตั้งหลักแล้วกันรวมๆนะเหมือนตั้งหลักอยู่ นะคะไม่งั้นก็จะไปออกลูกในเชิงมุ่งเรื่องงานเรื่องเงินไปเลยนะคะเนาะอ่ะเรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะออมขออนุญาตฝากทุกคนนะคะพอดีอาจารย์ออมเนาะแจ้งว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเสาร์ห้าทุกคนคือ เอ่อแกจะมีฤกษ์ของแกนะนะคะเป็นเสาร์ห้าที่เหมาะกับการทำพิธีทุกชนิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจนะคะลงนะหน้าทองนะคะหรืออยากจะทำยันหนุนดวงส่วนบุคคลนะคะก็ได้นะคะก็สามารถที่จะลองอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นลงนะหรือว่าเขียนยันนะคะเนาะแล้วก็ถ้าสนใจอะไรยังไงก็ลองติดต่อมาได้นะคะ นะคะก็มีรายละเอียดให้ใต้คลิปเพื่อตัดสินใจเบื้องเบื้องต้นก่อนนะคะเนาะ โอเคอันนี้คืออาจารย์ฝากประกาศมานะคะเพราะว่ามันเป็นฤกษ์ที่เหมือนกับเป็นวันแรงจริงๆนะคะมันก็เลยเหมาะนะคะกับการทำอะไรต่างๆเนาะนะคะอ่ะก็ฝากประกาศนะคะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะทุกคนนะติดต่อก่อนวันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะเรามาต่อว่าแล้วแล้วเขารู้สึกนึกคิดอะไรยังไงบ้างเนี่ยดูซิ ขอดูความรู้สึกของเขาซิว่าแล้วตอนเนี้ยที่มันเงียบคุยน้อยกันเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ มีไพ่ชาวตุล ในบางเคสอะเขาเป็นฝ่ายมองว่าคุณนั่นแหละที่สงวนท่าทีนะ นะคะ ลองลองลองสำรวจนะคะ ตัวเองด้วยนะ อืมนะคะ คือเขาอาจจะกระทำในสิ่งที่คุณทำกับเขาก็ได้ เช่น อ้าว ชาวธาตุไฟเธอก็ดูแบบตึงๆ เธอก็ดูสงวนท่าทีใส่ฉันเหมือนกัน ฉันก็เสียความรู้สึกอะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณอะสงวนท่าที คุณดูแบบมี barrier มีกำแพงกับเขาหรือเปล่า ฉัน ฉันเสียใจ ฉันรู้สึกตัวเล็ก ฉันรู้สึก เอ่อ ผิดหวังนะ เสียความรู้สึกนะ นะคะ อืม หรือถ้าเกิดคุณบอกว่า no ชาวธาตุไฟบอกว่าไม่ได้ทำแบบนั้นเลย ก็เป็นไปได้ไหมว่าเขายังเสียความรู้สึกอะไรกับคุณอยู่อะนะคะ อืม ถ้า ถ้าเกิดเขาเสียความรู้สึกกับคุณอยู่นะ เอามองว่าตัวเขาเองคงขอเวลาแบบ โฟกัสอะไรบางอย่างค่ะ นะคะ โฟกัสในบางเคสก็ต้องบอกตรงๆนะคะ เอ่อ เคสที่เลวร้ายที่สุด อันนี้ต้องเช็คส่วนตัวย้ำ เคสสีแดง เช็คส่วนตัว คือเขาพยายาม move on อยู่นะคะ ก็คือแบบมันเสียความรู้สึกอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระหว่างเขาทบทวนสิ่งต่างๆอยู่ แล้วก็ move on อยู่นะคะ คงอยากอยู่ปลีกวิเวกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสรองลงมาไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นเนี่ย นั่นมันแปลว่าเขาต้องการเวลาโฟกัสอะไรไม่รู้ล่ะค่ะนะ อาจจะรู้สึกว่าพอมันเสียความรู้สึกกับคุณบางอย่างไป แล้วยังกู้ความรู้สึกกลับคืนมาไม่ได้ เขาก็ต้องขอทบทวนเงียบๆคนเดียวก่อน หรือเขาก็คงอยากขอโฟกัสอะไรบางอย่างที่สำคัญกับชีวิตเขามากๆเลยนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกนะว่าคุณเองก็ยังคงเป็น connection ที่ดีๆนะคะ นี่คือในเคสอย่างที่บอกไง ถ้ามันไม่ใช่เคสเลวร้ายขนาดนั้นน่ะ เขายังคิดว่าหรือรู้สึกก็ได้นะว่าคุณน่ะยังเป็น connection ที่เขาต้องการแหละนะคะ เพียงแต่แอบน้อยใจแอบเสียความรู้สึกนะคะ ก็เลยแบบอืมขอปลีกวิเวกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าเออต้องปลีกวิเวก แต่ทีเนี้ยถ้าชาวธาตุไฟรู้ตัวว่าคุณเองก็ทำอ่ะเออคุณสงวนท่าทีคุณโลกส่วนตัวสูงมากๆ คือเขาก็แบบ ก็คุณทำแบบนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไง อ่า อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าอ้าวชาวธาตุไฟทำแบบนี้ฉันก็รู้สึกตัวเล็ก ฉันก็รู้สึกว่าอืมงั้นฉันก็อยู่เงียบๆของฉันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Nine of Cups มันเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าคุณเป็น connection ที่ดีนะนะคะ อยากอยากให้มีอยู่ในชีวิตอะอยากให้อยู่ตรงเนี้ยโอ้แต่ว่ามันมีมีอะไรบางอย่างที่เขาเสียความรู้สึกหรือยังคิดลบอยู่อะค่ะ อืมเขาก็เลยแบบ ต่อให้คุณเป็น connection ที่ที่ดีแค่ไหนนะคะ เขาก็คงจะแบบขอขอปลีกตัวปลีกวิเวกนะคะ อีกนัยยะหนึ่ง Hermit อาจจะหมายถึงการที่เขานั้นอยากจะรู้จักให้กับอยากรู้จักคุณนะให้มากกว่านี้ก็ได้ กรณีถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยเอ่อยังรู้จักกันไม่มากแล้วมีปัญหากันนะเขาก็อาจจะเออ เราน่าจะรู้จักกันให้มันมากกว่านี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนอ่าขอพื้นที่ให้ฉันได้แบบมีโลกส่วนตัวด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆรู้จักกันไป ให้ลึกซึ้งมากขึ้น แล้วก็ดูว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะคะ อะไรแบบนี้ อืม อ่ะทีนี้เราดูหน่อยสิว่าแล้วความคิดเขาล่ะเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ที่ต้องเงียบคุยน้อยกันแบบนี้ค่ะ ความคิดของเขาล่ะนะคะ เขาคิดยังไงกับการที่แบบมันต้องเงียบคุยน้อยกันแบบนี้ เขาคิดยังไง อืม คือในบางเคสอะนะ เขาก็ คือมันมันมีเคสที่แบบบล็อกปิดกั้นเกิดขึ้นด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าบล็อกปิดกั้นน่ะ เขาก็อยากได้ เหมือนกับความยุติธรรมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดชาวธาตุไฟเป็นคนบล็อกเขาอะเขาไม่ชอบนะ อืม ไม่ชอบที่คุณแบบอยู่ดีมานั่งบล็อกเขา เขารู้สึกมันเป็นภาระทางความรู้สึกอะ เออ ที่เขาต้องแบบ เอ๊ะมันหงุดหงิดเนาะ ต้องมานั่งส่อง ต้องมานั่งอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมอะถึงบล็อกทำไมโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ นะคะ เขาก็อาจจะแบบต้องการความชัดเจนอะไรบางอย่างที่คุณไปบล็อกเขานะ ก็เลยหงุดหงิดรำคาญใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ไง เอาว่าเขาอยู่คนเดียวเก่งเหมือนกันนะ จากไพ่อะนะ ก็คิดเรื่องเนี่ยแหละ บางเคสคิดเรื่องสิบแปดบวกอะก็ต้องพูดตรงๆบางเคสเท่านั้นนะคะ ทบทวนมองเห็นเรื่องสิบแปดบวกที่มันอยู่ในความทรงจำแต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องสิบแปดบวกเอาว่าเขาอาจจะกำลังคิดเรื่องงานเรื่องการอะไรกับคุณก็ได้นะคะ กรณีถ้าพวกคุณเอ่อข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเรื่องการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเนี่ย เขาอาจจะคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานต่างๆนะคะให้ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ในเชิงแบบ เราทำในสิ่งที่จริงจังร่วมกันเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณกับเขาไม่ได้ข้องเกี่ยวกันเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะคิดเรื่อง อยากสื่อสารค่ะเออเรื่องการสื่อสารเพื่อให้ได้ความชัดเจนบางอย่าง ทีนี้เคสที่เขาเป็นคนบล็อกชาวธาตุไฟ เขาเนี่ยแหละเป็นฝ่ายบล็อกนะ คือเขาไม่ต้องการ ไพ่มันมันพูดว่าเขาไม่ต้องการภาระทางทางความคิดอะไรทั้งนั้นน่ะ คือไม่อยากคิดอะไรหนักๆเรื่องคุณและเออไม่อยากเป็นเอาคุณเนี่ยมาเป็นภาระทางความคิดอะไรบางอย่างละ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยการบล็อกคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้แบบตกผลึกก่อนได้แบบคิดอะไรคนเดียวก่อน นะคะได้ปลีกวิเวกได้สันโดษก่อนจะได้ความชัดเจน กับตัวเขาเองนะคะหรือว่ากำลังหาทางหาความชัดเจนอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาได้แล้วตกผลึกได้แล้วหรืออะไรต่างๆได้แล้วโฟกัสเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคิดเรื่องการทักหาคุณอีกทีนึงนะคะ ก็เป็นไปได้ในในส่วนของความคิดเขานะอืม ทีนี้มันจะมีอยู่เคสหนึ่งนะคะจากไพ่ที่เราเห็นนะ คือสมมุติว่า เขาเนี่ยอาจจะกำลังคิดเรื่องแบบ จะขอความชัดเจนอะไรบางอย่างจากจากคุณก็ได้นะคะ ที่มันเงียบคุยน้อยกันเนี่ย แต่ว่าช่วงระหว่างที่เขากำลังทบทวนอยู่นะว่าเฮ้ยมันมันยังไงนะคะ เคยใช้อารมณ์ต่อกัน มันจะใจร้อนไปไหมมันจะรีบร้อนเกินไปหรือเปล่า ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะ มีสถานการณ์ที่ต้องเลือกเกิดขึ้น มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขากำลังทบทวนว่า อืมที่ผ่านมาเนี่ย เราเราใจร้อนกันเกินไปไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้ว เขาอาจจะยังต้องการการตกผลึกในการเลือกนะอืมนะคะ ในการที่จะเลือกอะไรบางอย่างก่อน เลือกหนทางนะคะ คิดเรื่องว่าจะทำยังไงให้มันถูกต้องยุติธรรมและชัดเจน โดยที่เขาเนี่ยมันมันโดดเด่นมากๆเลยว่าเขาขอทบทวนค่ะนะคะ เออนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันใครสนใจนะคะฤกษ์แรงๆสำหรับทำพิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ลงนะนะคะ หรือว่ายันส่วนบุคคลก็ตามนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ลองดูได้นะคะ แล้วก็คนที่ดูคลิปนี้นะคะ ยังไงออมก็ มองว่าถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ เปิดใจคุยน่าจะเป็นทางที่ดีถ้าไม่ได้บล็อกขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าบล็อกมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองไปให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ แต่ถ้าไม่ได้บล็อกดูทรง มันเหมือนมัน มันมีอะไรบางอย่างค่ะ ที่ ที่เอาว่ายังดูยังยังยังเคลียร์กันไม่จบนะ นะคะ ไม่งั้นก็ต้องรอเขาตกผลึกก่อน หรือตัวคุณต้องใจเย็นลงก่อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะไม่ใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันแล้วนะนะคะ เพื่อที่จะเออได้ความชัดเจนในอนาคตนะคะ ยังไงก็ฝากดูแลใจของคุณให้ดีนะคะ ชาวธาตุไฟแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย